ลูกมีแต่โตๆทั้งนั้นลูกโตไม่พอดกมากด้วย มันก็เริ่มร่วงแล้วอะเพื่อนๆดูงอมมากอะยายแล้วลูกโตมากเมื่อกี้ยายมัวแต่เก็บต้นโน้น
ก็ไอ้ลูกใหญ่ๆมันก็อยู่ข้างใน
อืมจะดกเยอะสุดนะคะ โอ้เยอะมากลูกโตมาก
ยังหยุดไม่ได้ค่ะพี่น้องหนุกหนานมาก
เก็บไปกินโอเคอยู่สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาวพนิกับแม่วันนี้ก็จะมีแขกบุกฟาร์มอีกแล้วเนาะวันนี้เขาก็จะมาขนอะไรไปเดี๋ยวเราค่อยดูเนาะแล้วก็แม่แยกเป็นสองคลิปแล้วกันวันนี้เราจะมาเก็บพลัมกินให้จุกๆกันไปข้างอ่ะใครอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ หน้าเก่าหน้าเดิมมาบุกฟาร์ม <laughs> เที่ยวนี้มาตามสัญญาคือมาดูผลงานรันบีนกับเก็บพลัมค่ะ
เออรอบที่แล้วอ่ะพลัมยังดิบๆอยู่วันเนี้ย่
ใช
วีคนี้
มามาเที่ยวที่แล้วยังอ่อนๆอยู่เลยกินไปก็ขมปากไปแต่มาเที่ยวนี้หวานค่ะหวานฉ่ำ
เออ
ดำเต็มต้นเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้าสาวเนาะแล้วก็เขามารอบที่แล้วก็คือพลัมยังดิบๆลูกน้อยๆอยู่รอบนี้ก็คืออาทิตย์หน้าน่าจะหล่นแล้วล่ะเนาะถ้าลมมาแรงๆแล้วก็
ยายเก็บเด้อ
เออแล้วก็เดี๋ยว
ยายเก็บอันใหญ่ๆอ่ะ
ให้เขาเก็บเอ่อ runner bean ถั่วฝักยาวฝรั่งแล้วก็เราจะไปกินพลัมแบบจุกๆกันเนาะอายาย
นี่ค่ะได้แล้ว
<laughs> ยายเก็บแต่ฝักที่พร้อมกิน
<laughs> ชอบอ่ะ
ยายกินดิบไหมอ่ะ
เออ กินมันหวานใช่ป่ะล่ะคือบ้านเพื่อนอ่ะเขาเขาเก็บแล้วไปตำให้กินอ่ะ
มันดกแบบนี้ใครปลูกก็จะดกแบบนี้นะ
ชอบมากเลย
<laughs> วันนี้ดูตะกร้าน้อยตะกร้าน้อยแต่ว่า
อืม ดูคนกับตะกร้าสิคะเข้ากันแบบเป๊ะเลยอ่ะ <laughs> ดูคนกับตะกร้า
เสื้อเขาอะแย่งซีนหมดให้
นั่นไง
ยกให้
เธออย่ามาอิจฉายาย
ยก
ใหญ่ๆพอพอที่จะนั่นได้แล้วอะเห็นเพื่อนที่ดอเสร็จอะที่ที่ภูอะก็ตำให้กินเหมือนส้มตำอะ
อ่า ตำถั่ว
อร่อยอะ
มีเพื่อนๆถาม
แต่มันจะ
เอ่อมี
เหม็นเขียวนิดนึง
มันไม่เหม็นเขียวอ่ะเพราะว่าทางบ้านก็ถามว่ามันคล้ายถั่วฝักยาวบ้านเราไหมก็คล้ายคล้ายสุดแล้ว
โอ้ อันนี้ใหญ่มากอะ นี่ปกติยายจะมองอันตัวใหญ่ๆ
อันเนี้ยไซส์แบบเนี้ยขายตามซูเปอร์ตามห้าง
ใช่ใช่เนี่ย
ยายมาได้เยอะกว่าตอนเอ่อกนุษเก็บกนุษเก็บได้ห้าฝักหกฝักเอง
เดี๋ยว
อันนี้มันเริ่มทยอยมาเริ่มเยอะ
โอ้แต่มันมันก็ลอดสายตาอยู่ตามหลืบอยู่นะต้อง
มันแอบอยู่
ใช่โอ้ใหญ
โอ้ไม่ยายอันเนี้ยเหมือนที่ขายตามห้าง
่ อุ้ยฝัก ใหญ่เก็บหมดเลยนะเนี่ยมันใหญ่แล้วอะแต่มัน
มันได้หนึ่งตำอยู่นะ
ก็โอเคอ่ะ ว้าว หลบ หลบใน อ้าว อ่ะอ่ะ นี่ หลบในค่ะ
ยายเอาเก็บเป็นรุ่นๆมันไปอ่ะ
อันนี้เอาไหม
เออเอา
โอเค
มันจะได้
ก็มัน
เก็บกินเป็นรุ่นๆไป
โอ้เดีย look at that
อันนี้มันสั้นเฉยๆเอาไปเลยเอาไปด้วย
yeah
เออ
สวย ใหญ่
โอเคยัง
ว่าจะหวานไหม
กำลังดีเนาะ
อืม หวานกรอบมากเลยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ
ที่เมืองไทยหาเมล็ด
ไม่รู้สิ
ปลูกได้ไหม มีเขาถามมา <laughs> ทางบ้านถามมา
เหรอ อร่อยอ่ะ
เออกินสด
หวาน ไม่เหม็นเขียวนะ โอเคอ่ะ
ๆยายเก็บหมดแล้วเหรอ อันนี้ยังมองเห็นอีกอ่ะ
ไหน
นะ
โอเคโอ้นี่
ยายได้กี่ฝัก โชว์ดิ
เยอะอยู่นะ
เอ้า <laughs> แขกได้เยอะกว่าเจ้าของคนปลูก
ดูดิ
ยายเก็บเป็นรุ่นๆไปหมด เพราะว่า
อันนี้ อันนี้ก็เอาเหรอ
เอ้ย
โอเค
ไม่
อันไหนอ่ะ
นะ อันยอดเดียวกัน
อ๋อ ไม่เห็นนี่คะ มันหลบ
เอาไปรวมกับแตงกวาได้หนึ่งตำอยู่นะ
ด้วยแต่ทำน้ำพริกจิ้ม จิ้มน้ำพริกก็อร่อยอ่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย
อ๋อ เออ
ฮะ
เดินหมุนไม่หยุด อ่ะ เอาแค่นี้พอ เอาหนึ่งตำพอยาย เดี๋ยวเราจะไปชิมพลัมเนาะ
พอแล้วพอแล้ว โอเค
เดี๋ยวให้ชิม เอ่อ <laughs> จูดๆกันไปข้างเลยวันเนี้ย ก็ได้หนึ่งตำ แต่ป้า เอ้ย ยายบอกว่ายายไม่ตำ ยายจะกินกับน้ำพริก
ใช่
อ่ะ เพื่อนๆไปกันเลยค่ะ ไปชิมพลัมสดๆใต้ต้น ไม่ชิมแล้วงานนี้ เอาจุกๆไปเลย
อืม
ช่วยยายอยากได้แค่ไหน เก็บไป <laughs> ปีนเก็บเอาเอง อ่ะยายปีนเราจะไม่ช่วยนะ <laughs> วันนี้ ดูด้วยถ้ามันยกเยกเดี๋ยวมันกลิ้ง <laughs> กนุษก็ปีนบ่อยกว่ายายไง
เอ้ยจ้า
ยายชิมต้นนี้ว่ามันโอไหม
ไหน
เพราะว่าแต่ละต้นมันไม่เหมือนกันไง
เธอไม่ให้ชิมทีหลังอ่ะ เธอให้เก็บก่อนดิ
ต้องชิมก่อน
ฉันอยาก ฉันอยากเก็บอ่ะ <laughs>
<laughs> ไม่
เออมาเด้อพี่น้อง
ถ้ามันไม่อร่อยเราก็ไปเก็บต้นอื่นไง
ว้าว มันต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ
อืม
ว้าว ได้ที่เลยค่ะ นุ่ม
มันฉำๆดู
ว้าว ชุ่ม่ฉ่ำ
จูซี่มาก
จุซซี่มากเลย
โอ้ไหม น้ำลายไหลตามเลยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ขม หวานแล้วล่ะ
ไม่ขม
หวานหวาน
ขม ถ้าขมก็คือเลยเวลาเก็บแล้ว
เหรอ
หวานจนขมไง
ว้าว
อืม
ลูกสวยงามมาก ว้าว นุ่มแล้วอะ
อธิบายรสชาติเหมือนผลไม้อะไรอ่ะ บ้านเราอ่ะ
บ้านเราเหรอ คืออะไร บ้านเราอะไรวะ
มันก็เหมือนพลัม
มันนึกไม่ออก บ้านเราไม่มีพลัม
พลัม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ แต่ละต้นดกมากดกน้อยไม่เหมือนกัน
ครั้ง ครั้งแรกในชีวิต ได้มาเก็บพลัมป่าที่สวน สวยมากค่ะ
มา
ขอเก็บค่ะ ขอเก็บก่อนแต่ออนไลน์โอ้ยไม่กูเน็ตนู่น ร่วงหมดเลย
อันร่วงอ่ะดีแล้ว เพราะว่ามันก็จะเป็นลูกแบบงอม ลูกแบบเริ่มหนอนเจาะอะไรเงี้ย
เหรอ เหรอ มาเด้อพี่น้อง
ก็เดี๋ยวนุชจะชิมใต้ต้น <laughs> ยายอยากได้แค่ไหนเก็บไป
อืม
เก็บไปแค
เก็บไปกินกินล้างท้องถ่ายให้แบบ
่
เรียกอะไรอ่ะ
ให้ระบาย
ใช่
เก็บไปแค่ตัวเองกิน
ไม่
เพราะว่าเผื่อไว้ให้น้องนก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้านกไม่มีอะไรกินอ่ะนกมันไปกินไอ้นั้น
โอ้เยอะแยะเลยนก อุ้ยไอ้ที่คนเก็บไม่ได้นะคือของนก
<laughs>
ยูต้องคิดแบบนี้ดิไอ้ที่ฉันเก็บไม่ถึงนะของยูแต่ไอ้ที่เก็บ่ถึงนี่คือของฉัน
เออ ไม่ใช เราแบ่งเขา เขาคือเจ้าถิ่นนั่นน่ะ
no ก็ใช่ไง
เขาอยู่ก่อนเราด้วยนะ
ไอ้นั่นไม่ถึงอ่ะดูดิ
อันสูงสูงอ่ะเยอะมากนะ ขอบอก
นั่นน่ะแล้วใหญ่ด้วยไอ้ไอ้ใหญ่ๆนะคือคือไปไม่ถึงไง
ใช่ เวลาเก็บเจอลูกใหญ่ๆ เราก็แบบเข้าปากเข้าปากอย่างเดียว
เหรอ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวฉันจะเข้าปากแล้วงั้น
ไม่ เพราะว่าไปนั่งกินมันไม่อร่อยนะ
เหรอ
ต้นนี้มีนิ่มก็ยังไม่นิ่ม บางต้นมันร่วงหมดแล้วมั้ง
อืมอันที่มันนิ่มนะ
อืมอันนี้ยาย
มันจะหวาน
อันนี้ต้องเยอะ ข้างหลังยายต้องเยอะ
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ลูกใหญ่ยาย
เดี๋ยวฉันหั่นก่อน ว้าว
เดี๋ยวคุณนุชถ่าย มาถ่ายใกล้ๆตอนยาย
ป้าฉันจะร่วงแล้วเธอไปตูดใหญ่
<laughs> ไปเก็บต้นอื่นมั่ง ดูเขาเก็บต้นเดียวจะเต็มตะกร้าแล้ว นี่ อันนี้ไม่ค่อยจูซี่ ดู ไปเก็บต้นอื่น ต้นอื่นน่าจะลูกโตกว่านี้ อืม
มาค่ะ
พี่กนุชไม่เก็บรอบที่แล้วเพราะว่าลูกมันไม่ค่อยโต เออ ต้นอื่นลูกโต เขามาเก็บต้นนี้ มันจะลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันเนี้ยสุกหมดแล้ว
อันสุกฉันก็จะกินก่อนอันไหนแข็งๆฉันก็จะใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
ทำไมเอาใบไปด้วย
ก็มันสวยก็เธอให้ฉัน <laughs> ว้าวเอ้าไม่คุณเนี่ย
เอาใบไปด้วยสุกงอม
<laughs> โลก <laughs> เนาะดู
เออ
ติดรีบเก็บอ่ะดูดิ
จะรีบเก็บจะรีบไปไหน
<laughs> ก็ฉัน <laughs> หอล
เออ โอ้อันนี้ยังไม่ค่อย อันเนี้ย
ฉันหอล
ถ้ามันแบบหามายายเขาเอาไปอบแห้งอะ
เออทำไงอ่ะเองก็ศึกษาหาวิธีดิ
แต่ แต่ว่ามันทยอยสุกเกือบหมดแล้วก็นุชก็เลย
อุ้ยนั่นร่วงของฉันฉันเสียดาย
เนี่ยถ้ามันหามอะ
อืม
เราสามารถหั่นแล้วก็ค่อยๆเอาไป อันนี้มีเครื่องไอ้นั้นด้วยนะ
ว้าว จูซี่มากค่ะหวาน
เนี่ยหามประมาณเนี้ยเออมันหั่นได้
อืม ที่นิ่มที่นิ่มคาต้นนะหวานค่ะ ว้าว ลูกใหญ่ว้าว
อย่า อย่าต้องเก็บ
ยังมีลูกใหญ่เหลือให้ฉันอยู่ ฉันฮอนแล้วค่ะ ว้าว ลูกกระแดด พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง คนอยู่เมืองไทยมามะ
มาม่าฝั่งเมืองไทย <laughs> คนฝั่งเนี้ยเขาปลูกผลไม้ไว้ให้นกกินนะ
<laughs>
อันนี้เราไม่แย่งนกนะ
อืม ไม่เป็นไร เราก็แบ่งๆกันไป
<laughs> นกเขาคือเจ้าถิ่นอยู่ก่อนเราเด้อ
อืม โอ้เห็นไหม เวลาเราเก็บมีมีใบติดมามันก็สวยนะ
อืม ประมาณ สามสี่ปีที่แล้ว โลละสองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เหรอ
อืม ที่ฟาร์ม
ไม่เออเดี๋ยว
อุ้ย จอรี่จอรี่ อ๋อ มันเต็มเพราะว่าถั่วอยู่ข้างล่าง
อืม
ถั่วอยู่ข้างล่าง
ก็ใช่ไง โอ
เอ้า ยายเอาเปลือกออกด้วยเหรอ
้สั่ง ไม่อีใหญ่
มันเปื้อนมือสิ เอาเปลือกออกอะ
อืม
แล้วมันก็จะเหนียว
อืม ก็อมเปรี้ยวอมหวานอยู่นะ
แต่ว่า มันจะเปรี้ยวตรงเปลือกนะ
เหรอ ว้าว เดี๋ยวจะไปทะเลาะกับไอ้โต้งอีก <laughs> ไปนั่นกับไอ้โต้ง ไปล่อไอ้โต้งที่ฮาวไอ้หาว <laughs> เรียกอะไร
แล้วเข้าไปด้านใน มันเตะได้นะ
หืม
เข้าไปด้านในอ่ะ มันเตะนะโต้งอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> เอานี้เช็ด
มาหัน
นิสัยไก่โต้งมัน
ยุขึ้นอยู่ ไอ้ไก่โต้งอะ
มันเตะอ่ะเออ มันเตะ เห็นไหมไก่
เตะเหมือนม้าเลยเหรอ มาค่ะ มาค่ะ อุ้ย
กินหมดไหมอ่ะ
หมดสิคะ ไม่หมดก็ใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
โอ้ จะเข้าไปยังไง
มาเดี๋ยวยายนั่นไอ้นี่ให้ กิ่ง
โอ้ ลูกโตมากข้างใน
มีพวกเธอไม่ อู้เดียว
ยายต้องชิมทุกต้น เพราะว่ารสชาติมันไม่เหมือน
ว้าว อ้าวจริงเหรอ
ข้างในเยอะมาก
อุ้ยลูกใหญ่ เออ ข้างในลูกใหญ่มากค่ะ ว้าว ว้าว ฉันไม่หยุด ฉันหยุดเก็บไม่ได้ เพราะมันใหญ่กว่าไอ้ที่ฉันเก็บก่อนหน้านี้
ฉันหยุดกินไม่ได้
ฉันหยุดเก็บไม่ได้ค่ะ
ไอ้ ไอ้ต้นที่กนุษไม่เก็บเมื่อกี้มันลูกเล็ก รอบที่แล้วกนุษก็เลยไม่เก็บ
สวยมาก
ไม่โชว์ใกล้ๆดิ
เอาเหรอ โอเค ลูกใหญ่ค่ะ
ชิมไม่ดูด้วย
ว้าว
โอ้แต่ละต้นมันไม่เหมือนกัน
โอ้ชิมตั้งเยอะอ่ะ
เขาก็ต้อง ชิมให้ตัวแตก
โอเค โอเค ชิมให้ดูก็ได้ เห็นไหมถ้าฉันเก็บมาแบบนี้มันสวยนะเธอดูดิ
อืม
เห็นไหม เธอบอกเอาใบมันทำไม
มีศิลปะด้วย
เอาแน่นอนสิคะ แหม เห็นฉันไม่ได้เรียนเธอก็ คิดว่า คนเรามันก็ต้องมีมุมโมเมนต์ของแต่ละคนดิคะ
อืม
ว้าว
อ๋อต้นนี้อร่อยเหรอยายมันสุกงอมอะ
นะ อืม
นี่ฝั่งเมืองไทยดู โอ้ให้ยายปีนลูกใหญ่มากยาย
ก็ใช่ไงยายบอกว่าจะขยับไอ้นั่นให้อ่ะ
ยายลูกใหญ่มาก
ว้าวขยับไปได้อีกนะ
แบ่งให้นกบ้างแต่จะบอกว่าลูกโตมาก
ดู มันจะให้เก็บแล้วมันบอกว่าแบ่งไว้ให้นกบ้าง
ยายต้นนี้ลูกโตมาก
หวาน
งอมมากสีมันแบบม่วงเข้ม
ใช่ใช่นั่นแหละ ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ยายปีนเก็บเอง ยายอะชิมไม่จุใจกนุษย์กินแบบ
ก็ฉันมัวแต่เห่ออยากจะเก็บไง
<laughs> ไม่หวานไม่หวาน เดี๋ยวเซตอันนี้ให้ยาย อร่อยหวานมาก
เหรอ
มันงอมอ่ะ
อืม
อืม
งอมแล้วจับดูแล้วรู้เลยเมื่อวานกินลูกที่ซื้อมาจากอาริโดอ่ะลูกขนาดนี้หมดไปสี่ห้าลูก
อืม
เพราะ
ปลำอะไร
คือ พลัมไอ้ที่ขายตามห้างน่ะนะ
วิกตอเรียเหรอ ปีนมาบนยอดนี้มาชิมให้ยายดูก่อนว่าอร่อยไหมแต่ว่าลูกมีแต่โตๆทั้งนั้นลูกโตไม่พอดกมากด้วยอ่ะ มันสุกงอมเต็มที่คือขยับนิดเดียวแล้วมันก็เริ่มร่วงแล้วอะเพื่อนๆดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะตอนนี้ขอมาเอากินให้ดูก่อน งอมมากอะยายแล้วลูกโตมากเมื่อกี้ยายมัวแต่เก็บต้นโน้น
ก็ไอ้ลูกใหญ่ๆมันก็อยู่ข้างใน
อืม
มันก็ก็อยู่อยู่ที่เราเอาไม่ถึงด้วยแหละ
หวานมากอะ
ฉันว่าฉันจะถ่ายรูปไปได้
หวานมากเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเดี๋ยวแม่จะเก็บประมาณหนึ่งกรัมไปกินคิดว่าต้นนี้น่าจะดกเยอะสุดนะคะ โอ้ มันขยับไปใกล้มือได้อีกนะนี่ โอ้เพื่อนดู เยอะมากลูกโตมาก
อืม
เยอะมากๆแต่ว่าถ้ายายปีนมายายต้องกินให้จุก <laughs> โอ้สะออนสะออนมาก
อืม โอ้ทางนี้ก็เยอะนัวมาดู
เออ
ลูกใหญ่ด้วยมอง
เห็นไหมเห็นไหมเออ ขอกินก่อนเพราะว่าลูกมันโตอ่ะเออยายบอกให้ไปตรงนั้น อืม
ว้าวเพื่อนๆคะ มามามาเร็ว
อืมคนหนึ่งก็อยู่ข้างล่าง
ได้เก็บแล้วค่ะ ได้มาเก็บแล้วค่ะไม่ได้เก็บแต่แอปเปิลนะคะ
อืม
อยากไปเก็บแอปเปิลมาก
แอปเปิลจิ๋วยังไม่พร้อมให้เก็บ อืม
นี่ถ้าเราเก็บเอาอันแข็ง
เยอะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆป๊าด นี่เลยอันเนี้ยขยับไปใกล้อีกนิดหนึ่งลูกโตๆก็มันเยอะ <laughs> เดี๋ยวทำอะไรนะ ทำบันไดลิงให้ยายมาปีนฟากนี้ ลงมาให้ยาย
เอ้าแล้วไหนไอ้ที่
ปีนมั่ง
ฉันจะลืมไอ้ที่ฉันวางไว้อะที่มีใบอะ
เอ้ย อยู่ฟากนี้
เอา
อ่ะยายปีนมั่ง ยายกินให้อิ่มไปเลยเพราะว่ามันงอมมากอะตอนเนี้ย เอ้าเขาขึ้นไป อ๋อตะกร้ามันเต็ม
อ๋อใช่ไง เธอแล้ว
<laughs> ตะกร้าเต็ม
ไอ้หนูไปเอาถุงให้ยาย แล้วยายจะขึ้นมาแล้วให้กินอย่างเดียวบอก
อากิน เพราะว่ามันงอมมากเลยยาย
ยายอยากเก็บใส่ถุง
มันงอมมาก มันเอากลับบ้านไม่ได้แล้วนะ
โอ้ฉัน
เขากินให้จุกๆไปเลย
อืม
งอมมาก มันเอากลับบ้านไม่ได้แล้ว
อืม หวานงอมงอมแล้วนุ่มแล้ว นิ่มแล้ว ว้าว
เดี๋ยวเดินไปหากล่องให้ยายดีกว่า
อืมพี่น้อง ดูดู
<laughs>
ว้าวอยากตัด เอาทั้งกิ่งไหม
กินให้จุกๆไป <laughs> เขาไม่ห่วงสวยแล้วตอนนี้ <laughs> เขาห่วงกินอะ
ไม่ไอ้ที่เขากินเยอะๆนี่คือเขาจะระบายดีท็อก ถ่ายท้องด้วยค่ะ
มัน มันงอมอะเนาะมันงอมมากเลย
อืม อืม
โอ้
โอ้
ยายจะบอกว่ามันงอมหมดเลยนะ
ใช่
เดี๋ยววิ่งไปหาอะไรให้ยายใส่
อืม มันกินนกมันกินไม่ทันเพราะมันร่วง เพราะมันงอม
อ่า
ว้าว อืม พี่น้อง
อืม ดูยายเขา
ดูนกก็จิกปะ
โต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 
อืม โอ้ย
งอมหมดอ่ะ
กินจุกแล้วค่ะ จุกอย่างเดียวแล้ว
ตะกร้า <laughs> ตะกร้าที่สองนะคะ
ว้าว ฉันอยากให้มันไอ้นี่มันสูงขึ้นกว่านี้อีกอ่ะ
โอ้ยยายตอนกนุษอ่ะกนุษ ยืนตรงนี้เลยอ่ะ
เหรอ ฉันใหญ่กว่าเธอฉันกลัวตกไปเจ็บแล้วไม่มีใครดูฉัน
เออแต่ว่ายาย มันล็อกอยู่แต่ว่ายายอ่ะต้อง
ใช่ยายต้องนั่นตัวเอง
ต้อง save ตัวเอง
ใช่ โอ้ยถ้าฉันตกนะเธอเอ้ย
ก็อยากได้ก็ต้อง
คือถ้าฉันตกนะดูไม่ได้เลยเพราะฉันตัวใหญ่ ฉันจะคงจะเจ็บ
จะปล่อยให้ตัวเองตกทำไมอันนี้มันล็อกอยู่
โอ้เดียนุ่มหมดเลยอะ
แต่ว่าก็คือไม่ประมาณ
สุกฉ่ำหมดอะค่ะคุณนายเอ๋ย
กินไม่หวาดไม่ไหว
อิ่มแล้วค่ะ
ยายเก็บไปก่อนเพราะว่าน้องเป็ดมัน <laughs> มันเรียก
แล้วอะไรกับน้องเป็ดดีอะ
น้องเป็ดมันเรียกมันหิว
เอ้ายังไม่ได้ให้มันกินนะ
โอ้วันหนึ่งให้อาหารหลายรอบมาก
อืม ก็ไม่ให้มันก่อนนะ
อร่อยมาก
อุ้ยเดีย ฉันก็เก็บแบบหืม
เนื้อมันเยอะ
คือแบบ มันโดนแล้วก็ร่วงแล้วอะ ที่ให้เหมาะๆหน่อย
อันนั้นก็เก็บไว้ให้น้องนก
ว้าวคือนกมันกินไม่ทันหรอกเพราะมันตกแล้วมันร่วงแล้วค่ะ คนต้องช่วย อู้เดีย คือเป็นค่าหิวจัดจากตลาด มันขึ้น เนี่ยว้า กระจาดเท ไม่เดียฮะเอาลงได้แล้ว เดี๋ยวไปหาที่อื่น เพราะตรงนี้มัน โอเค อืมแต่ฉันก็ยังอยากเสียดายอยู่นะ ก็ดูดิมันมีแต่อันบักเอฟอ่ะ
ลูกมันใหญ่มากต้นนี้
ใช่ ก็ยังมีความเสียดายว่า นกก็กินไม่ทันแล้วค่ะ
มันมาอีกแล้วไอ้รุ่น
เพราะว่ามัน มันสุกพร้อมๆกันนะคะ พอมันสุกพร้อมกันนกก็กินไม่ทัน แบ่งคนแบ่งนกก็เหอะว้าวเดียลูกกระแดด มัน อุ้ยฉันยังเสียดายอยู่อะ
มันไม่หวัดไม่ไหว
เดียอุ๊บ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  มานั่นไงร่วงหมดเพราะมันสุกได้ที่แล้ว
เก็บไปคนทางนี้ก็กินไป
โอ้ย เอาละเว้ย ไหนอะ หาที่จับไม่เจอ
อ่ะ อืม
โอเค thank you เอาละเว้ย เออหนุกหนานหนุกหนาน เปลี่ยนยังบรรยากาศค่ะมาเข้าป่า
กินหมดจริงเหรอ
หมดสิคะใครจะเอาไปทิ้งล่ะคะเสียดายค่ะ
<laughs> อันนี้
คนอย่างฉันไม่มีการทิ้งหรอกค่ะ
อันนี้ก็ทำไมไม่ค่อยกินเวลามี
ข้าวก็เหมือนกันค่ะถ้าไม่บูดฉันไม่ทิ้ง
เวลามีไม่ค่อยกินคนเราเนาะ
นี่คือถ้ากินแต่ผลไม้มันจะเป็นการดีท็อกซ์ เหมือนเรากินผักอ่ะ
เห็นลูกโตๆของยาย อดใจไม่ไหว
นั่นไง
เพราะลูกมันใหญ่มากอะ
โอเค ดูดิ มันสนุก
ตะกร้าที่สองแล้วนะคะ โอ้จูซี่มากๆ
โอ้ยน่าจะมีเชอร์รี่ น่าจะมีสวนแอปเปิ้ล
เชอรี่ตลาด แอปเปิลแอปเปิลจิ๋วกำลังโต
อู้เดียลูกกระแดดมันร่วงอ่ะร่วงเยอะมาก
เปลือกเขาอาจจะออกแบบเปรี้ยวๆ ไม่รู้ว่าเผื่อปีหน้าได้ย้ายก็ไม่รู้นะเผื่อยายมี มีทุนหนาก็จะได้ย้ายกลับเลย
ใช่
<laughs> ไม่
ยายก็ไม่แน่ถ้าสมมุติว่า
ยายอยู่นี่อยู่แล้วกนุษให้กนุษกลับ
ยายอาจจะดูก่อนยายก็อยากจะ
ยายเพิ่งมายายอยู่ไปก่อน
จัดการ เออเดี๋ยวหาที่อยู่ใหม่ก่อน
อะยายไม่เห็นข้างบนเหรอ
เห็นแต่ฉันลงมาใส่ตะกร้าไง
หรือว่ายายจะบันไดลิง
อ๊บ <coughs> อายลูกกระเด็ก
ดูเขา ดี ไอ วาย อะ จับให้ก็ได้ ไอ้นี่ก็
เฮ้อนั่นไง
จะเดินชิม ไม่ใช่มาถือให้แบบนี้
<laughs> ไปไปมันได้ที่แล้วโอเค
โอเคใช่ไหมจะเดินชิมทุกต้น
จ้ะ
รอบที่เราไม่ได้เดินมาภาคนี้ รอบที่เราได้เก็บสามต้น สามต้นจบคลิป สามต้นจบคลิปคือยี่สิบกว่านาทีนั่นน่ะคลิปนั้น
เธอก็ซอยซอยคลิป สั้นๆบ้างเด้งั้นนะ ถ้าอยากได้คลิป
เนี่ยจะบอกว่าเก็บไปดอง ประมาณห้าโล
ไม่ดองแล้วค่ะดำขนาดนี้เธอจะไปดองอะไรคะ
ไม่ใช่ปีนี้ได้ดองห้าโลนะคะ
อ่า อ่า ฉันก็คิดว่าถ้าฉันอยู่โครเมอร์ฉันไม่ได้มาเก็บหรอกมันไกล ไกลเกินที่ว่าเออจะลงทุนมาเก็บนี่ก็ หลายตังค์อ่ะถึงปีที่แล้วที่เธอชวนฉันมาที่เธอจะให้ฉันขึ้นรถไฟไฟมาไง
อ๋อแล้วก็ เออแล้วยายเขาก็กลับเมืองไทยไปก่อนนะ
เออแล้วฉันก็สามเดือนฉันก็กลับเมืองไทย และอันนี้คือมันมาอยู่ใกล้กันแค่ขับรถแค่ชั่วโมงเดียวก็มาถึงแล้วจะไม่มา เออ
ค่าเครื่องบินเขาถูก <laughs> สามเดือนแล้วก็กลับแล้วก็มาอีก
โอเค <laughs> อ๋อคนรวยค่ะ
เออเราต้องพูดแบบนั้นโอ้ ลูกโต เออเอามานี่จะชิม ไม่ชิมจะกิน
จะมาชิมอะไร
อันนี้มันไม่มันไม่ค่อยแบบสุกงอมอะ
นี่นี่นี่น้อง
คนหนึ่งก็เก็บคนหนึ่งก็จะกิน
คนขับรถมีค่ะแต่ต้องมีค่าน้ำมันให้เขาค่ะ มีคนบริการอยู่แต่มันต้องมีตัง ค่าน้ำมันโอ้โห แค่จับนั่นมามันยังร่วงหมดเลยอะ
ยายร่วง คาต้นใต้ต้นเต็มเลย
ใช่มันร่วงไง ไอ้นกเอ้ยเก็บโอ้ยเดียนั่น
อืม <laughs>
<laughs> ไอ้นกเอ้ยเก็บใต้ต้นกินมั่งเด้อลูกเสียดาย
กระเด้งมาคามือ
เสียดายอะลูกเอ้ย ไอ้ที่มันร่วงอะ
ดูผลงานของเขาร่วงใต้ต้นเต็มเลย
เออฉันก็คิดว่าฉันยังมีแรงอยู่เนาะไหน ต้นนี้บ่
ต้นไหนที่ยายเห็นต้นไหนถึงจอด
นี่ดูก่อนว้าวนี่อันนี้ก็หยะเยอะ
เออกนุษกนุษก็มองเห็นยอดอันนั้น
เออแต่ตรงนี้ก็โอเคอะแต่มันไกลนิดนึง
ไปเอาอันที่ใกล้มือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาใช้งาน มาทำสวน
ใช้งานตัวเองอยากได้ก็ต้องขน ยายยกให้กันหน่อยอยากชิม มันเยอะ
อ่ะเอาเอาลงอันนี้ก่อนเดี๋ยวฉันโยกให้ อ่ะ
นะวาง
เธอจะให้เธอจะฉันเก็บให้เธออ่ะ
ไม่ก็นุชจะเก็บชิมเอง
อ่ะ นี่เธอดูดิเธอ
หัวคน
ว้ายนอ
เอามาใกล้ๆโอ้ยไปหักอีกแล้ว
อีหยังวะ อูเดีย
หักทำไม
โอ้ก็ฉันเดี๋ยวปีหน้ามันก็นาน
ดู เดี๋ยวชิมลูกเดียวเก็บไว้ให้ยายถ่ายรูป
เธอเต็มวะ เต็มอีกแล้วอ่ะโอ้ย
อ่ะเก็บไปรอบนี้
หนุกอ่ะหนุกนาน
เดี๋ยวคอยจะชิม
ยังไม่ยอมยังหยุดไม่ได้ค่ะพี่น้อง หนุกนานมาก
เก็บไปกินโอเคอยู่
ฉันคิดว่าถ้า
อย่าโยน อย่าโยน อ่ะไว้บนนั้นก็ได้
เอาเหรอ
เดี๋ยวก็จะชิม ไว้บนนั้นได้ปะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงฉันจะลงละฉันคิดว่ามันเต็มตะกร้าไงนี่นี่เธอชิมอันนี้
เออ ไม่เอา จะชิม
เอาโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงฉันจะลงละเพราะว่าฉันคิดว่าตะกร้ามัน
ไม่ยอม ไม่ยอมจบ ตะกร้ามันขาดแล้วเด้
ตะกร้ามันเต็ม ฉันแต่กันฉันก็สนุกอยู่นะพี่น้องเอ้ยค่าเครื่อง
เฮ้ยเขาคุ้ม
อ่าซื้อตั๋วค่าเครื่องมาเก็บพลัมค่ะ
คุ้มค่ารถอยู่นะ ยี่สิบปอนด์
โอ้เธอพูด
มะระ มะระโลหนึ่ง
แล้วค่าเครื่องล่ะเธอ
มะระโลหนึ่งก็สิบปอนด์แล้วนะ
ฉันให้เขาได้มากกว่านั้นอีก
อืม
ฉันไม่ได้ว่า
เดี๋ยวเขา
อวดร่ำอวดรวยเหมือนคนอื่นว่าหรอกคือเราคิดว่าเออเนาะมันก็คิดได้หลายอย่างอะคนเราเราคิดว่าเขาลำบากอยู่เราก็ไม่ได้รวยเยอะมากค่ะสองตะกร้า
สองตะกร้านะคะ กินหมดไหมถามก่อน
กินไม่เหลือค่ะเพราะว่าตั้งใจว่าจะกินไอ้ฉ่ำๆก่อนแล้วก็อันแข็งๆก็หอบกลับบ้าน
กินหมดทั้งเมล็ดขอบอก อ่า อันนี้ถ้า
ไม่มี <laughs> โนไม่มีไม่กินค่ะเมล็ดเดี๋ยวติดคอ
ถ้าซื้อตามห้าง ถ้าซื้อตามซูเปอร์ก็หลายตังค์ เออ อันนี้ก็ของฟรีเนาะ ก็พันนี้ก็คือ เอ่อ ที่ฟาร์ม
เหมือนเหมือนพุทราบ้านเราเนาะแต่มันสีมันไม่ใช่
ยังน้ำลายไหลอยู่เนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ สองตะกร้าแขก เอ่อ มาเยือนในวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเก็บผักที่ปลูกด้วยน้ำเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเนาะ
กดติดตามด้วยค่ะ
ไปก่อน
บ๊ายบาย